ปีนี้สิได้กินบักม่วงอกร่องแล้วพี่น้อง มีบักม่วงอกร่องสุกกินแล้ว มะม่วงอกร่อง พู้น เทิงๆ พู้นก็มี เห็นบ่ พู้น เป็นดอก เป็นดอกอยู่ก็มี เป็นหน่วยแล้วก็มี ได้กินบักม่วงอกร่องแล้วพี่น้อง ทางในพู้นก็เป็นหลายอยู่ พู้นทางใน พู้น เห็นบ่ พู้น เป็นอยู่ เพิ่นบังใบเพิ่นอยู่ พู้นบังใบอยู่เนาะ เห็นบ่ เป็นดอกอยู่ก็มี เป็นหน่วยแล้วก็มี สิได้กินหลายรุ่นอยู่ มะม่วงอกร่อง เอาไว้กินสุก ต่ำๆ นี่ก็มี นี่เป็นดอก เพิ่นจะเป็นอยู่ทางเทิงในๆ พู้นหน่วย ทางใต้บ่ทันได้เป็น ทางใต้เป็นอยู่พวงเดียวนี่ พวง เขามาลักกินส้มเบิดแล้ววะ ให้ใดเนี่ย พุ้นเป็นหลายหน่วยอยู่ทางในในพุ้นพี่น้อง แนมเห็นบ่ ทางในพุ้นน่ะเป็นหลายอยู่ มะม่วงอกร่องจะได้กินสุกแล้ว ไว้กินสุกจ้ะพี่น้อง มีมะม่วงอกร่องกินสุกแล้วปีนี้ มะม่วงอกร่องเรา